สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีงานตัวใหม่นะครับ นี่ภูมิใจนำเสนอครับผม ลูกค้าหลายคนถามกันเข้ามานะครับผมปีกซุปเปอร์มีไหมครับนะ วันนี้จัดให้แล้วนะครับผมมินิสิอ่ามินิปีกซุปเปอร์นะครับผม ตัวนี้อ่าของน้าจักรนะครับ คนทำเฟืองนะครับผมส่งส่งอ่าปีกของน้าเชษจังมาให้ทางค่ายเราประกอบทำเป็นอ่าทรงกระโจมยาวนะครับผมนี่ ก็เห็น insert ไปแล้วนะครับผมเป็นระบบล็อก auto นะครับ นี่ถอดอย่างนี้ ใส่อย่างนี้ นะระบบล็อก auto ระบบล็อก auto นี่มีข้อเสียนิดนึงนะครับผมเวลา เวลาอ่าเหน็บสายนะครับมันจะเสียเวลานะครับผม เหน็บเสร็จปุ๊บก็ต้องอ่าใส่เสร็จปุ๊บก็ต้องมาเหน็บสายนะครับผม ตรงนี้ ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับผม แต่ถ้าคนใช้คล่องแล้วก็ แป๊บๆครับเหน็บแป๊บเดียวก็เสร็จส่วน roller นะครับผมหลายคนก็คงรู้จักหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเป็น super roller นะครับผม roller roller อ่าสามตัวนะครับผมยางคู่ นะครับผม เดี๋ยวดูสเปคของอ่าตัวนี้ก่อนนะครับสเปคตัวนี้รางเก้าสิบนะครับเก้าสิบเซนติเมตรนะครับผม ทิ้งปลายอยู่ สิบแปดเซนนะครับผม อ่าช่วงกว้างปีกตัวนี้จะกว้างกว่าปีกทั่วไปอยู่นะครับผมตัวนี้จะหกเซนนะครับผมปีกทั่วไปตามท้องตลาดจะจะกว้างตรงนี้ห้าเซนแต่ตัวนี้จะหกเซนนะครับผม ระยะชักนะครับผมจากนะครับจากใต้ปีกมาถึงหน้ากล่องไกนี่ห้าสิบห้านะครับผม แต่ถ้ามาถึงอ่าตรงที่เกี่ยวลูกดอกนี่จะเหลือแค่ห้าสิบนะครับผม ระยะอ่าระยะชักสั้นนะครับผมก็เลยต้องเสริมยางนะครับผมเป็นมินิที่แรงเดี๋ยววันนี้จะทดสอบด้วยนะครับว่ามินิแล้วแรงจริงหรือเปล่านะครับผม ส่วนไกตัวนี้ก็นอกจากส่งมาให้นะครับผมประกอบนะครับเป็นไกเซฟของ F-Man นะครับผม Crossbow S-Man F-Man นะครับผมเป็นไกตัวใหม่นอกจากของค่าย F-Man นะครับผมตัวนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับผมอันนี้เผื่อเจ้าของค่ายชมอยู่ครับผมผมจะวิจารณ์ในฐานะของช่างที่ประกอบงานนะครับ กล่องไกเนี่ยครับไม่ไม่จำเป็นต้องเจาะรูด้านกล่องไกมานะครับผมมันจะวางตำแหน่งเวลาที่เราจะยึด ยึดน็อตฝังกล่องไกนะครับผมคือมันต้องมันต้องมาวัดให้ตรงกับรูรูที่เจาะมาเจาะนำมาก่อนครับมันจะยากครับผมไม่เหมือนกับกล่องไกที่แบบไม่ต้องเจาะรูแล้วเรา สามารถวางตำแหน่งนะครับ เจาะผ่านตัวนี้ไปแล้วสร้างรูใหม่ได้เลยอันนั้นมันจะวางกล่องไกง่ายนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปวัดให้ตรงกับรูตัวนี้เพราะว่ารางแต่ละตัวจะวางกล่องไกลึกตื้นไม่เท่ากันนะครับเวลาคำนวณอะไรเงี้ยโดยเฉพาะรางกลมนี่ ใส่กล่องไกที่มีอ่ะรูนำมาก่อนนี่จะใส่ยากนะครับผม แต่ก็ไม่เกินกำลังของของช่างที่จะทำนะครับผมแต่ก็มันจะช้ากว่าปกติแล้วก็ เรื่องของอ่าเชียร์นะครับตัวเกาะนะครับ ตัวเกาะตูดลูกดอกนะครับตรงนี้นะครับผมฝากเจ้าของค่ายนะครับผม อ่าตัดเชียร์ตัวนี้ลงอีกประมาณครึ่งมิลนะครับผมจะทำให้ให้ใส่ลูกแล้ว มันจะไม่ลอยครับผมอันนี้ผมผมไม่ได้ฝังไกอ่าฝังกล่องไกลึกหรือตื้นเกินนะครับผมผมลองจัดมิติทั้งลูก สี่จุดห้า สี่จุดสอง และ สี่ มิลนะครับให้กล่องไกอยู่ในระดับที่พอดีแล้วลูกไม่ลอย ปรากฏว่า มันจะ fix ได้อยู่ถ้าจะใช้ลูก สี่ มิลก็ต้องวางตำแหน่งกล่องไกให้อยู่กับ สี่ มิล สี่จุดสอง เลยนะครับผม พอไปใส่ สี่จุดห้า ปุ๊บอ่ะ ปลายลูกจะเงืองขึ้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเชียร์ตรงนี้จะสูงขึ้นนิดเดียวนะครับผมแต่ถ้า สำหรับน้าที่จะใช้ถ้า อ่าอยากจะแต่งนิดนึงก็ถอดออกมาเจียปลายนิดนึงก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็เผื่อเจ้าของค่ายชมคลิปผมอยู่นะครับผมตัวนี้ ติเพื่อพัฒนานะครับผมไม่ได้ติเพื่ออันนั้นนะครับติเพื่อก่อนนะครับผมต้องขออภัยด้วย ส่วนรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอันนี้ไม่วิจารณ์นะครับผมวิจารณ์แค่ตรงแอะ เดือยเชียร์นิดเดียวครับผมเกียร์ลงนิดนึงครับ จะ perfect เลยครับ ลูกจะไม่ลอยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมพยายามแล้ว เห็นข้อสรุปแล้วก็ปัญหานิดหน่อยฮะก็ฝากฝากด้วยกันแล้วกันแล้วก็อ่าแล้วแล้วด้วยนะครับ อันนี้ลิ้นพันกันนะครับวันนี้เหมือนจะไม่สบายครับอากาศเปลี่ยน อ่าลูกค้านะครับสั่งให้เจาะ หูกระวินมาด้วยครับ ของนจักร ตัวนี้อ่าเนื่องจากช่วงกระโจมเหลือน้อยครับหูกระวินก็เลยต้องเจาะลดลงมานะครับผมเวลาสะพายผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะมันไม่มีพื้นที่ครับเพราะว่า อ่าเฉพาะล็อกออโต้นี่ก็เหลื่อมลงมาเกินครึ่งแล้วครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับผมน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลนะครับผม ซึ่งหลายคนอ่ะบอกบอกว่าไอ้ทำไมมันน้ำหนักเยอะจังเลย น้ำหนักส่วนใหญ่มาอยู่ที่ชุดปีกนะครับผมเพราะว่า roller สามตัวนะครับผม แล้วก็ตัวล็อกตัวนี้นะฮะ ล็อกออโต้ที่เป็นสแตนเลสนี้จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ น้ำหนักจะมาจากพวกนี้นะครับส่วนรางนี่เป็นรางกลมยี่สิบสองมิลของทางค่ายเรานะครับผมนี่ ปาดลดน้ำหนักให้นะครับผม เหลืออะไรอีก อ่าความยาวตลอดนะครับจากนี้ฮะ จากปลายถึงท้ายก็หนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบกครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนนะครับผมจากปลายถึงตรงนี้ฮะ ตกเลขคี่พอดีครับตามตำราปืน อ่าตามตำราหน้าไม้หมานครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองยิงกันเลยนะครับผมผมก็ยังไม่เคยลองนะครับระบบ roller คู่นะครับผม เดี๋ยวนี้จะจะยิงด้วยแล้วก็จะให้คุณแอปลองยิงด้วยนะครับผมโอเคครับมาลองกันครับ เดี๋ยวจะให้คุณแอปอ่าเป็นคนยิงนะครับผมการขึ้นยางต้องขึ้นจากเส้นในก่อนนะครับผมระบบอ่า roller นะครับ roller คู่ไอ้ยางคู่นะครับ ขึ้นจากเส้นในก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเส้นนอกนะครับ ยางเขาจะเรียงเป็นระเบียบนะฮะไม่ทับกันนะ เดี๋ยวจะลองกับอ่าขวดโค้กนะฮะ ระยะสักสิบเมตรก่อนนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่เคยยิงนะครับ <laughs> เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับผมนี่ปั่นงานเสร็จก็ลองเทสให้ลูกค้าเลยนะครับไอจะโดนจะไม่โดนนี่อย่าว่ากันนะครับนัดแรกครับอ่าลองเลยครับ โอ้ แน่นอนแน่นอน เดี๋ยว ถามคุณแอปก่อนเล็งเล็งยังไงครับ หน้าไม้สั้นๆอย่างนี้
เล็งนั่งแท่นอย่างเดียว
นั่งแท่นนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ
โอ้โหมันทะลุไปเยอะมาก เหมือนตอนยิงมันหันหน้ามาทางนี้
อ่าจะเข้าเฉียงๆหน่อย
มันหันหน้า
อ่าระยะสิบเมตรนิดๆเล็งนั่งแท่น ผ่านนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองอีกเป้านะครับผมนู่นนะครับเป้านี้ โยนไว้นานแล้วครับ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับเลยกลางสระไปอีกอันนี้ฮะ เดี๋ยวไปชมนัดต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดสายก่อนครับม้วนกระบอกใหม่ก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาลองที่ระยะยี่สิบกว่าเมตรนะฮะเดี๋ยวขึ้นยางก่อนนะฮะ นี่ต้องให้คนปั่นงาน เป็นคนทดสอบนะฮะ นี่ชุดปั่นงานเลยนะครับนี่ <laughs> มอมมอมกันเนี่ยทดสอบกันแบบนี้นะฮะ โอ้โหข้ามนะครับ นี่ขนาดยี่สิบกว่าเมตรนะฮะ เดี๋ยวลองอีกนัดครับรู้แนวแล้วครับ
เคยใช้เนี่ยตอนที่ใช้ปืนศูนย์เนี่ยผมแบบ ตึงออโต้อะไรเนี่ย
นี่กำลังสารวนกับการเหน็บเชือกนะฮะ <laughs> เขาไม่ถนัดครับปกติไม่ได้ใช้ล็อกออโต้ เลี้ยงเชือกก่อนฮะ เพื่อความปลอดภัยอย่ารีบฮะ <laughs> เล่นระบบล็อกออโต้ <laughs> เดี๋ยวรอบสองกันนะฮะ อันนี้ อันนี้เราไม่ชินนะฮะสำหรับคนชินก็อาจจะเร็ว
เราไม่ชิน คนชินอาจจะเร็วกว่านี้
อาจจะเร็วกว่านี้
ปกติก็พันเนี่ยปะอย่างเดียวเรา
อ่ะ
สั้นใช้มันเลย
อ่ะนัดที่สองครับ โอ้
พอเผื่อต่ำก็ต่ำเกิน
ต่ำนิดนึงฮะ นัดที่สามนี่ต้องต้องโดนแล้วนะครับผม
เออเลยเลยกันเลยกันรอดนี่อย่าเท่ากันเลยสองที
ไอ้ต้องบอกก่อนว่าพอพอสั้นมากๆนี่บางทีเราไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สเปคที่เรายิงประจำนะครับผม ก็บางทีก็ยังต้องยิงปรับแนวปรับอะไรก่อนนะครับ นะบางคนอาจจะบอกเอ้ยยิงทำไมไม่โดนเห็นทุกคลิปยิงโดนอันนั้นเป็นสเปคปกติของค่ายนะครับแต่พอมาเจอสเปคแปลกๆยางแปลกๆชุดยิงแปลกๆนี่ก็บางทีก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปไปดูนัดที่สามครับอันนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัดออกเลยนะครับอันนี้คือนัดที่สองเลยนะครับเดี๋ยวนัดที่สามดูครับผมว่า มีมีได้ยินเสียงแน่นอนครับ
เฉพาะเม็ดนี้
โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันนัดที่สามครับผม เป้าอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยววงกลมให้ดูครับ โอ้
เจ๋งจริง
บอกแล้วฮะต้องนัดที่สามนี่ต้องมีต้องมีเสียงดังครับ
พลาดสองครั้งแต่มันไม่ถึงสามครา
เดี๋ยวเดี๋ยวรีภาพเร็วมาให้ดูเป้าเลยนะครับผม
ดูนะ เนี่ย ดูสีเชือก มันเหลือเท่านี้นะ
ไอ เชือกเราพันไปกี่เมตรนะครับ
สี่สิบ
สี่สิบ เมตร เดี๋ยวดูว่า
เรียบร้อย
ติด
<laughs>
โอ้นุ่น
เรียบร้อยพี่ต้อง
ขึ้นฝั่งไปฝั่งโน้นนุ่น
เพราะ
ติดหญ้าอยู่ตรงฝั่งโน้นครับ
พอมันโดนมันโดนแล้วลูกมันบินขึ้นไง
แต่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับว่านี่โดนเป้าอยู่นะครับ
เนี่ย
เนี่ยขวดลอยอยู่นะครับ
สองแต้มสามแต้มนี่นะ แล้วทำไงเอาขึ้นอ่ะ
เนี่ย
ต้องไปถอนฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องถ้าไม่ลงน้ำก็ต้องสละดึงขาดแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่เอาอะไรไปเกี่ยวฝั่งนู้นดีกว่า
นะ
เออ
ดึงไม่ขาดเหรอ
ไปเกี่ยว อ่ะพี่อยู่ฝั่งเนี้ยผมไปเอา
จะเกี่ยวยังไง
ไม่เอาเอาไม้อะไรเกาะเกาะไอ้สายมันอะมันจะขอบนู้นอยู่แล้วนะ มันปักเข้าไปในดงหญ้านะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ปิดคลิปเลยดีกว่า
อ่ะโอเค
เดี๋ยวปิดคลิปกันนะครับมีเสียงรบรบกวนจากเครื่องบินนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยนะครับ อ่ะให้คุณแอปปิดคลิปครับ
ก็ ฝากติดตามช่องของคุณต้อมฟิชออนด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ผลงานของเราสองคนด้วยนะครับถ้าท่านไหนสนใจ งาน สไตล์ประมาณนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ค ของคุณต้อมฟิชออนหรือไม่ก็ทางของผมปริญญาทองยิ้มครับขอบคุณครับ
ลูกค้าถามมาไอ้ปีก super roller นี้ทางค่ายมีไหมครับของเรา
อ๋อตอนนี้อันนี้เป็นปีกที่ลูกค้าส่งมานะครับแต่ว่าทางของค่ายก็ตอนนี้เป็น roller เดี่ยวครับแต่ว่าเดี๋ยว ต้นปีหน้า จะเริ่มทำเป็นระบบ roller คู่ครับสำหรับ ท่านที่ชอบแบบสั้นๆอย่างตัวนี้นะครับเน้น ลูกค้าต้องการความสั้นทั้งตัวเนี่ย ยาวแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานแต่ว่าระยะ ทำการก็ยี่สิบเมตรเศษๆนี้ได้ได้ได้สบายครับ
โอเคครับ สำหรับนานาท่านไหนที่อยากจะสั่งงานอย่างนี้ครับงานมีคิวนะครับผมมีคิวมีมัดจำแต่งานตัวนี้ทำพิเศษให้กับน้าจักรนะครับคนทำเฟืองครับพันธมิตรของเรานะครับผม ส่วนสเปคอะไรอย่างเงี้ยลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมเรื่องของคิวงานเรื่องของการมัดจำจองงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปของต้อมฟิชออนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ ยิงไปติด ติด ป่าหญ้าครับหนูวิ่งรอบสระครับไปปลดแล้วนะครับ <laughs> ลูกที่ยิงโดนแล้ว อ่ะที่น่าเอาอันนี้ไปหนุนวิ่งข้ามสระไปแล้วไม่ใช่ใกล้ๆครับ
เอาไหม ทะลุไหม
เอานี่ไง
ผมน่าจะต้องสละแล้วล่ะ
พี่โดนเหรอ เอาสายบัวมาด้วย
เออแม่บอกว่าลองเอาเอาสายบัวมาแกงด้วย
แม่บอกเอาสายบัวมาด้วย
ตางานอยู่โอ้ยโอ้ย
โอ้ไอ
เปียกแล้ว
โอ้พี่ โอ้นี่ไง
ปลาลิก
โอ้ถึงขอบฝั่งเลยเหรอ
ปลาปลาลิก
ใช่มันปักอยู่ตะฝั่งนี่ดึงใหม่ดิ
ป่า เลยไปถึงกับฝั่งเลยนะครับ
ดึงใหม่ดิ
ฮะ
ดึงออกไหมอ่ะ ดึงหน่อย การเป็นไฟ
ไหม ได้
เอาอาจจะว่ายน้ำแล้ว
หาหลุดมือแล้วพี่
ได้ยัง
ตั้งมือ ดึงดึงดึง
ดึงดึง ดึงอีก
หาไหนอยู่ไหน อ๋อผมเห็นเชือกแล้ว
โอ้มันฉลับขึ้นไปนู่นเหรอหรือยังไง
อ๋อมันปีนขึ้นมาข้างบนเลยพี่
เอาหรอผม
นี่ไงเห็นเชือกแล้วเนี่ย
แอปเอาออกไปแล้วเพราะว่ามันติด
อืม
นี่ครับเข้าตูดขวดเลยแต่ว่าลูกดอกเอาออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเกาะฝั่งด้านโน้น แก้ว <laughs>